ฮาย
อ่า
สวัสดีค่ะ ที่มาเล่าพัฒนาการวัยแปดเดือนของน้องเรมีกัน ตอนนี้น้องเรมีแปดเดือนสิบสามวันค่ะ อ่าพัฒนาการแรกที่ ที่เห็นชัดๆเลยตอนแปดเดือนก็คืออะไรพ่อ
คลาน
คลาน
งานไปละ
อ่าคลานเก่งแล้วอ่ะไปแล้ว
ไปละ จับไม่ทันแล้วครับ
เริ่มจับไม่ทันเนาะ แล้วก็ลุกนั่งได้เองแล้วค่ะ แข็งแรงขึ้นแล้ว เกาะยืน เริ่มเกาะยืน อ่า เรื่องการนอนนะคะ เอ่อ ช่วงนี้ตื่นบ่อยมาก ทั้งที่เราพยายามฝึกให้เรมีนอนตั้งแต่ สองทุ่มทุกวันเนาะ โดยทุ่มครึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มเคลียร์แล้ว เคลียร์คือแบบว่าอาบน้ำล้างหน้า แปรงฟันทำกิจวัตรประจำวันของเขา เล่านิทานให้ฟังค่ะ บางวันก็คือ ไม่มีสมาธิฟังเลยคือหิวนมงองแงไม่เอาอะไรเลย หรือบางวันก็คือแบบ กินนิทาน <laughs> หันมาอีกทีคือนี่กระกระดาษขาดแล้วจ้าอะไรอย่างงี้เนาะเขากำลังเริ่มแบบหัดที่จะเปิดเองแต่ว่ามันก็ยังเปิดยากอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ ตื่น แทบทุกชั่วโมงอ่ะนอนสองทุ่มสามทุ่มครึ่งมาตื่นละสี่ทุ่มครึ่ง อ่า อีกกี่โมงพอเที่ยงคืน แต่ว่าตื่นแล้วมาตบตูดแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีก็หลับต่อค่ะ คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องฟันฟันบนจะขึ้น เพราะตอนนี้น้ำลายไหลเยอะมาก เยิ้มแบบ คันแล้วแบบกัด กัดเก่งเหลือเกิน <laughs> นะคะ มาเรื่องการกินบ้าง ก็โชคดีเรมีกินง่ายเหมือนพ่อนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ใช่ไหมดิมัน
<laughs> เรากินผสมนะคะ ก็คือกินเป็นแบบข้าวบดด้วย แล้วก็ กินแบบให้น้องอ่า
บี เอ็มดับเบิลยู
บี แอล ดับเบิลยู ไม่ใช่ บี ให้เขาได้แบบหัดหยิบจับเองนะคะ
พัฒนาการต่อไปของเรมีนะฮะคือการกรีด การเปล่งเสียง เสียงหนูจะอ้อแออ้อแอ เริ่มพูดคำว่าปะปาตาตาได้แล้ว
ปาปา
ตา
ปาปา
ปาปาแล้วก็ร้องกรีดอ้า
กรีดเวลาเจอยายกับเวลาเจอพ่ออ่ะกรีดยังไง
ขึ้นมา
กรีดยังไงคะ อ้าย
งงอ้าว
วันนี้ก็จะรู้สึกว่า
งง
กลัวคนแปลกหน้าอ่าถ้าถ้าไม่คุ้นคือเขาก็จะแบบ
อืม
ไม่ให้จับเลยค่ะ
อ๋อ
จับจับอะไรเล็กๆได้เงี้ย
อืม
เนี่ยช่ำช่ำช่ำใช้นิ้วชี้นะ
กำกำจับอะไรที่เป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆเก่ง ไปซื้อของ
อ่าเหตุผลที่ตอนแรกคือเราคุยว่าเราคงจะไม่ซื้อคอกกั้นเด็กหรอก เพราะว่า ก็อยากเซฟตังค์เนาะแต่ว่าพอหนูเริ่มเริ่มเกาะยืนอะไรเงี้ย บ้านเรามัน มันไม่เอื้ออำนวยแม่ก็เลยตัดสินใจซื้อคอกกั้นเด็ก วันนี้พัสดุมาถึงแล้วค่ะ ฮัลโหล มาดูวันนี้มีของเล่นใหม่ค่ะ ดีใจหรือเปล่า เดี๋ยวให้พ่อแกะให้ดูอามไปดูนะ <laughs>
มันคือโลกกัปตันอเมริกานะฮะ มีของเล่นเล็กๆน้อยๆมีแนวปั่นด้วย
เลมี่ เลมี่จ๋า
อันนี้น่ารักจังหมีขาว
เฮ้ยของเล่นใหม่ไหนดูสิ
หมีขาวค่ะ
หมีขาว
เยมี หมีเห่า หมีเห่า หมีเห่าหมีเห่าหมีเห่า
<laughs> ตื่นเต้นใหญ่เลย อะกือ
อ่าคือ
ไอ เอ้ย ตื่นเต้นเหรอ เลมี่ น้อง อุ้ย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  ไม่ไหวละ ตื่นเต้นไม่ไหวละ เรมี สนใจแม่หน่อย
อืมกดลง
สนใจแม่หน่อย ออกแรงนิดนึงค่ะ ใช่
อ๋อ
ช่วยประกอบเหรอ ฮะ น้องช่วยประกอบเหรอคะ
ประตูเลย แกะ เป็นกระจกหรือเปล่าอะไรมี
อืม เปิดประตูสวัสดีค่ะ เลมีเล่นอะไรอยู่ เลมีเล่นอะไรอยู่
เฮ้
ถูกใจไหม?